อยู่ในห้องเก็บของค่ะ ห้องทำสวนนะคะ เพื่อจะไป เอาอันเหล็กพวกนี้นะคะ ไปเสียบ ไว้ก่อนที่แฟนเพื่อนเราจะตัดหญ้าค่ะ ปีที่แล้วนะคะ เปียวก็เอาเหล็กพวกนี้มาเสียบไว้รอบๆต้นไม้นะคะ แล้วแฟนเปียวบ่รู้นะคะ เพิ่นก็เลยดึงเหล็กออก แล้วเพิ่นก็ตัดหญ้าตรงนี้นะคะ แล้วตัดดอกไม้เปียวทิ้งไปทั้งหมดเลย เปียวเสียใจมากเลยนะคะ เปียวก็เลยว่าเป็นหยังเจ้าคือบ่แนมแน่ เพิ่นว่าเพิ่นแนมบ่เห็น เพิ่นบ่รู้ว่าอันใดคือหญ้า อันใดคือดอกไม้ บาดนี้เพิ่นได้ว่าให้เปียวมายืนควบคุมตอนเพิ่นตัด เปียวก็เลยต้องมายืนอยู่ตรงนี้ท่าแฟนนะคะ แล้วก็เปียวก็ตัดหญ้านะคะ หญ้าที่อยู่ตามโขดหิน ทำไปเล็กๆน้อยๆนะคะ รอแฟน เสร็จแล้วเนาะค่ะทุกคน เปียวก็เลยเห็นเพื่อนบ้านออกมานะแม่ค่ะ เพิ่นมาทิ้งขยะ แล้วเพิ่นก็ฟ้าวลงไป <laughs> ขึ้นไปนั่งรถนะแม่ค่ะ เพื่อนบ้านเปียวที่อยู่ตรงหน้าบ้านเปียวเนี่ยค่ะ เพิ่นกับเปียวจะบ่เคยคุยกันเลย คุยครั้งเดียวที่เปียวย้ายมาอยู่นี่นะคะ เพิ่นน่ะแค่เดินมาบอกว่ายินดีต้อนรับเด้อมาจับมือเปียว เอ่อ ขอให้มีความสุขกับการอาศัยอยู่นี่นะคะ ส่ำนั้น แล้วก็บ่เคยคุยกันเลย เปียวอยู่นี่แปดปีค่ะ อย่างมากก็คือยกมือให้ นี่คือดีที่สุดแล้วนะคะ คือเขาบ่ได้อยากแบบเข้ามาใกล้เฮาจั่งซี้นะคะ เปียวก็ เปียวเข้าใจนะแม่ค่ะ เปียวก็ยกมือให้ซื่อๆ คือชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ ทุกคน บ่ได้ บ่ได้ว่าทุกคนที่อยากจะรู้จักกับเฮาหรือว่าอยากจะเข้ามา เอ่อ ใกล้ชิดเฮานะคะ อยู่ไปโดนๆเฮาก็จะแบบเรียนรู้อีกนะคะว่าเฮาสมควรสิเข้าใกล้ผู้ใดได้มากแค่ใดนะคะ เปียวเองเปียวก็เป็นค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะคะ ทุกคนเห็นบ่ ยาวคัก ยาวแบบ <laughs> ถ้ามีงัวนี่คือจั่งสิดี <laughs> งัวกินดีเลยล่ะ ทุกคนมึงเปียวดีใจ บานเต็มที่มากแล้วนะคะ สวย สวยคัก แฟนเปียวเรากำลังตัดหญ้าหลังบ้านนะคะ อู้นี่ เขาปนมาด้วยนี่นะ โอ้ย ดีจังเลยค่ะทุกคน มีสีแบบนี้ปนมาด้วย สองสาม หัวนะคะ <laughs> โอ้ นี่ เปียวชอบมากเลย ปกติเราก็จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดน่ะนะคะ สวย นี่แหละค่ะ วันหยุดมีแต่แนวให้เฮ็ด ถ้าเรา เฮ็ดบ่ทันนะคะ เราต้องวางแผนว่าวันหนึ่งเราสิเฮ็ดอิหยัง ดอกไม้กำลังสวยเลยน่ะ ต้องตัดแล้ว คนเบิ่งแหน่ ดอกโบตันกำลังโป่งสวยเลยค่ะ พี่ว่าจะจิ้มย้ายไปไว้หม้องอื่นนะคะ แต่ว่ายังทันได้รู้ว่าไปจิ้มไปไว้ใดดี ก็เลยเอาไว้นี่ก่อน เปียวก็จะตัดพวกหญ้าพวกนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่แฟนเปียวมักเป็นดอกหญ้านะแม่ค่ะ เปียวตัดเพิ่งตัดกิ่งไปนะคะ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว นี่กำลังมาค่ะ ดอกตะมุตะมิเลยนะคะ สวยงาม โอ้ยนี่นี่นี่สีเขียว กำลังมาค่ะทุกคน วันหยุดอยู่บ้านค่ะ วันหยุดเปียวก็ทำสวนนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน ดอกไม้พวกนี้นะคะ เกิดเองทุกปี แล้วก็ ตอนเช้านี่จะแบบว่า เวลาโดนน้ำค้างเขาก็จะหุบนะแม่ค่ะ เวลาแดดออกเขาก็จะบานแบบนี้สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้หยอกหญ้าสวย Gick det bra? อืม พูนพูนถ่ายบ่ทันค่ะ เรือผ่านมา เรือค่ะ เขาก็จะโผล่ไปทางนั้นนะคะ เรือ เดี๋ยวรอเบิ่ง Har du sett båt?
Ja, jag ser. De har börjat.
อ๋อ De börjar. ว้ามาแล้ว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 ค่ะ นั่น เฮ้เปียวชอบเบิ่งค่ะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว เขาก็จะไปทางพูนค่ะ ทางสะพานอ้อมไปทางพูน ช่วงหน้าร้อนจั่งซี้ล่ะค่ะ ก็จะมีน้อยให้เราได้เบิ่ง คน ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ เริ่มร้อนแล้วเปียวออกมาทำงาน <laughs> กลับเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะแม่ค่ะ แล้วก็ไปอั่นแล้วก็ตากผ้าไปแล้วสองเครื่องนะคะ ซักเพิ่มอีกสามเนี่ยค่ะ <laughs> วันหยุดอยู่บ้าน แต่ก็ยังมีงานให้เราต้องได้ทำนะคะบ่แล้วค่ะบ่แล้วเป็นจักเที่ยแฟนเปียวก็ขนออกมาค่ะ ทุกคน แล้วก็ขนของมาให้เปียวได้เตรียมปลูกนะแม่ค่ะ ทุกคนเบิ่งเปียวทำความสะอาด เปียวเอาสเปรย์พวกคราบเขียวๆนะคะ เห็นบ่หลายขั้นตอนมากเลยนะคะ เปียวก็กวาดกวาดพวกอันราที่ขึ้นนะคะเนี่ยค่ะราเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นราแบบนี้นะคะเขาทำความสะอาดนะคะไม่เสร็จแล้วก็ ล้างทำความสะอาดกลิ่นแฮงมากเลยค่ะ เห็นบ่ ขนาดไปทำความสะอาดไปแล้วรอบนึงได้นี่ เปรี้ยวแพ้นะแม่ <laughs> แพ้ทุกอย่าง เมากินอันนี้ค่ะ เปรี้ยวก็ทำความสะอาดไปรอบนึงนะคะ แต่เอาน้ำยาพ่นนะคะ คือตรงนี้ พ่นได้แค่ตรงนี้เองค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เด็กเก้าค่ะ เมียค่ะ <laughs> หมดแฮงทำได้น้อยเดียวค่ะ บ่ไหว ต้องเข้าบ้านไปกินข้าวค่ะ แดดจ้าจังซี่ อากาศดีจังซี่ จักหน่อยฝนตกบัดนี้ก็ เปลี่ยนอีกค่ะ อากาศสวีเดนเปลี่ยนบ่อย วันหยุดแต่เปรี้ยวก็อยู่บ้านก็เฮ็ดงานอยู่บ้านนะคะ นี่แหละค่ะคือชีวิตในต่างแดน เราทำเองทุกอย่างค่ะ <laughs> เดี๋ยวไป ถอนหญ้ามาเช้าค่ะ อยู่ฝั่งหน้าบ้าน อุ๊ย อุ๊ย เนี่ยค่ะ แฟนตัดหญ้าให้เราก็สวยขึ้นนะคะ เก็บขยะ ได้สองถุงค่ะ เท่านั้นละ นี่แหละค่ะ บ้านเปรี้ยว อากาศเย็นค่ะมื้อเช้าเปรี้ยวใส่ทั้งแจ็คเก็ตแล้วก็ใส่ทั้งกางเกงแบบว่าให้อุ่นข้างในนะคะ ซับ พอเฮ็ดงานสวนไปได้หน่อยนึง แดดออกค่ะ ลมเย็น เปรี้ยวมายืนอยู่ตรงนี้ลมจะได้เย็น ก็เฮ็ดให้เราแบบร้อนนะแม่ค่ะ ร้อนแฮง เปรี้ยวก็เฮ็ดงานได้หน่อยนึง วันหยุดของเปรี้ยวเด้อค่ะ หยุดอยู่บ้าน แต่ก็เฮ็ดงานบ้าน แฟนเปรี้ยวก็เข้าไปข้างใน ไปเฮ็ดกับข้าวรอนะคะ เปรี้ยวก็อยากกินอย่างอื่นอีกเด้อบัดนี้ ทุกคนเบิ่ง น้ำใสสวยงามเป็นสีครามนะคะ มีเรือวิ่งผ่านเมื่อเช้าเปรี้ยวก็เก็บภาพให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วที่แดดออกอากาศมันก็จะดีแบบนี้แหละค่ะ สวยงามไปอีกแบบ มี มีความสุขค่ะ เฮ็ดให้เรามีความสุข อืม นี่แหละค่ะ คือวันหยุดของเปรี้ยว ซักผ้าทำสวน แล้วก็จะไปซื้อของค่ะ มาใส่สวนเอาพวกปุ๋ยพวกอิหยังสินะคะ เดี๋ยวจั่งใดมาชมกันใหม่นะคะ ไปกินข้าวเที่ยงกัน
Mm.
อาหารเที่ยงค่ะ บลูเบอร์รี่กับนม เอ่อ ถั่วนม เอ่อ ข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็อันนี้ตำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะคะ ใส่เกลือกับน้ำส้มสายชู มะเขือเทศนะคะ อันนี้เป็นมังสวิรัติค่ะ บ่ได้ใส่น้ำปลานะคะ ก็เป็น หมกปลาซิวใส่ในตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็อะโวคาโด <laughs> นี่แหละค่ะ อาหารเที่ยงเปรี้ยว กินข้าวเสร็จก็ลงมาตากผ้าอีกค่ะ ผ้านี่เปรี้ยวซักไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เปรี้ยวก็เก็บนะแม่ค่ะ เพื่อที่จะตากผ้าใหม่อีกรอบนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้เปรี้ยวจะซักผ้าเยอะมากเลยนะคะ ผ้าที่ใส่ในร้านก็ห้าหกถุงอะค่ะ ซักห้าเครื่องนะคะ ทุกคน คือเฮาใช้ผ้าหลายนะคะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี่ค่าไฟจะถูก เปรี้ยวก็จะซักมากที่สุดคือเสาร์อาทิตย์ วันธรรมดาเปรี้ยวจะซักอยู่ประมาณแค่สองครั้งนะคะ เสร็จแล้วผ้าพวกนี้ซักเสร็จเฮาก็จะเอามาตาก ตากเสร็จเฮาก็เอามารีดนะคะ แล้วก็เอาไปทำงานนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน วันนี้ก็มีส่ำนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจั่งใดมารอชมกันในคลิปหน้า เปรี้ยวขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ